สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันยานกดเยอะๆนะคะประเด็นร้อนตอนนี้นะคะอียานประวัติทิพย์อียานนักรังสีทิพย์ อียาน ลูกช้างมชทิพย์นะคะไปฟังกันค่ะ
ประเด็นที่หนึ่งก็คือว่า มึงจบปริญญาตรีจริงหรือเปล่า ประเด็นที่สอง คือ ไม่มีประวัติ ว่าอียานมาทำงานอยู่ที่สกลนคร อยู่ที่โรงพยาบาลสกลนคร อ้าวอันนี้ยังไม่ชัวร์นะอันนี้ยังไม่ชัวร์ อันนี้ยังไม่ชัวร์นะ เอ๊ะ ผมไม่แน่ใจว่า ไอ้สามชั้นยังเก็บเบอร์โทร ญาติพี่น้องของเขาไว้หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจว่า สามชั้นยังเก็บเบอร์โทรพี่ชายของอียานไว้อยู่ไหม ลอง โทรไปถามหน่อยสิว่าอียานเรียนจบปริญญาตรีจริงๆไหม หรือได้ผัวก่อนจบ อาจจะได้ผัวก่อนจบ หรือว่า ไม่รู้เหมือนกันแหละอาจจะไปคุบเอาผู้ชายแล้วก็ทำเรื่องทำราวไว้ก็เลยหนีออกจากประเทศ แต่พอเช็คไปแล้วอยู่ที่สกลนครไม่มีประวัติว่าอีนี่เคยมาทำงาน นั่นมันหมายความว่า มึงโกหก
ตายแล้ว กลายเป็นจับประเด็นกันประเด็นที่หนึ่งอียานจบปริญญาตรีหรือเปล่าประเด็นที่สองเคยไปทำงานสกลนครจริงหรือเปล่า ตอนนี้ยังไม่ยืนยันแต่ไม่ เขาบอกเขาไม่ยืนยันนะว่าจริงหรือไม่จริงแต่ตอนนี้เช็คก็ไม่เจออะไร แต่เอามาพูดแล้วเนาะยังไม่ยืนยันแต่เอามาพูดแล้วก็ แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่จะคิดนะคะก็ไปหากันเองก็แล้วกันถ้าอยากรู้ว่าจริงหรือไม่จริงคุณไปหาเอาเอง ตามสะดวกเลยแล้วกันเพราะว่าแต่ละคนเก่งกาจอย่างไอ้คงไอ้เคเนี่ยอุ้ยค้นประวัติได้ทุกคนมีบัตรประจำตัวประชาชนดิฉันอะไรอย่างงู้นอย่างนี้มีทุกอย่างค้นกันไปค่ะค้นกันไป นอกจากจะค้นของอียาและฝากค้นของสุชาดาโคชรินด้วยนะคะใส่ปกติขาวนะคะ ถ่ายรูปบอกว่าเป็นข้าราชการอยู่ใน กาญจนบุรีอะไรเงี้ยตกตรงนั้นจริงหรือเปล่าใช่นี้จริงหรือเปล่า หรือไปโดนใครเอาบัญชีเอาอะไรเงี้ยไปใช้หรือเปล่า ฝากเช็คของสุชาดาโคชรินด้วยนะคะ มีโรงงานเย็บผ้าอยู่แล้วพ่อกับเมียน้อยพ่อพากันทำจนโรงงานล่มจมแม่จอมตรอมใจตายอะไรทำนองนี้ฝากเช็คด้วยว่าจริงไหมนะคะประวัติสุชาดาโคชรินค่ะ
ก็ต้องมาดูครับนี่แหละครับนี่แหละผมถึงบอกว่าถ้าเขาเรียนจบจริงๆถ้าเขาเรียนจบจริงๆเขาคงออกมาตอบโต้ครับ แต่ว่า ยังไม่เห็นหลักฐานยังไม่เห็นหลักฐานว่ามันเรียนจบ
คงไม่ตอบโต้หรอกค่ะ ดิฉันเรียนไม่จบจริงๆทุกอย่างที่พูดไปเป็นเรื่องโกหกหมดนะคะไม่เคยไปทำงานสกลนครไม่เคยรู้จักหมอจิตไทยหมอสันกระดูกที่นั่นไม่เคยรู้จักผู้อำนวยการไม่เคยไปเป็นหัวหน้าแผนกไม่เคย ไปอยู่ที่สกลนครอะไรเลยไม่เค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 ยสักทีไม่เคยจริงๆค่ะดิฉันโกหกค่ะไม่ได้จบปริญญาตรีไม่ได้จบรังสีไม่ได้ไปทำงานที่สกลนครดิฉันโกหก ขึ้นมาหลอก FC ให้หลงเชื่อว่าดิฉันเป็นคนเก่งดิฉันเป็นคนดีทุกอย่างดิฉันโกหกค่ะก็เหมือนกับการ เขียนประวัติใน Facebook ว่าจบศิลปากรจบอย่างงู้นอย่างนี้นับประวัติไปแล้ว10เก่งมากเลยนะคะ12ขวบจบศิลปากร ประวัติโชคโชนมากจริงค่ะ ดิฉัน ไม่ได้เรียนเชียงใหม่ไม่รู้จักเลยไม่เคยวิ่งขึ้นดอยไม่เคยไปนั่งสปอร์ตเดย์ไม่รู้ว่ารับน้องขันโตกเป็นยังไงไม่เคยไม่เคยไม่เคยทุกอย่างโกหกหมดค่ะ พอใจไหม
ถ้าผมพูดว่าให้ผมเรียนจบปริญญาโทนะครับผมเรียนจบปริญญาโทนะครับ ถ้าไม่มีหลักฐานออกมาเอาออกมายืนยันคุณจะเชื่อไหมคุณจะเชื่อไหมผมจบปริญญาโทถ้าผมไม่มี กูจะไม่เห็นนะกูก็จะไม่เห็นถูกต้องไหมครับ นั่นแหละ คนที่อ้างตัวเองว่าเรียนจบปริญญาตรีแต่ไม่มีเอกสารอะไรมายืนยันเลยไม่มีเอกสารอะไรมายืนยันเลยคุณต้องมีเอกสารมายืนยันสิ ถึงจะเชื่อถามว่าจำเป็นไหมจำเป็นไหมเฮ้ยคุณต้องเอาให้ขาด คุณต้องเอาให้ขาด โอ้ยเจ้าตัวมันเลยครับผมไม่ได้มั่วแต่เราตั้งข้อสมมติฐานไว้ เราตั้งข้อสมมติฐานไว้ว่ามึงจบจริงไหม จบจริงเปล่า <laughs> มึงจบจริงหรือเปล่ายานมึงจบปริญญาตรีจริงหรือเปล่า
ไม่ได้จบปริญญาตรีจ้ะไม่ได้เรียนมช.เลยแต่ไปเรียนอะไรที่เขาเรียกว่าเหมือนกับพวกผู้ชายก็ไปเรียนไป บวชพระแล้วก็เรียนขยายโอกาสนะคะพวกผู้หญิงก็คงต้องไปบวชชีไปบวชชีเรียนมาค่ะ <laughs> ไม่ได้จบอะไรเลยไม่มีความรู้ทางอะไรเลยไม่ โกหกหมดดิฉันโกหกทั้งหมดเลยค่ะ ไม่มีอะไรจะมาพิสูจน์หรอกว่า จบจริงเพราะว่าไม่ได้จบนะคะ ไม่ได้มีอะไรเลยนะพ่อไม่ได้เป็นข้าราชการพ่อไม่ได้เป็นครูเทคนิคลพบุรีไม่เคยมีสวนทุเรียนไม่เคยมีสวนปาล์มไม่มีอะไรเลยไม่มีจริงๆอียานโกหกล้วนๆค่ะ
ถ้ามึงจบมึงก็จบไปแต่ถ้ามึงไม่จบแสดงว่ามึงโกหก ต่อมาเนี่ย ผมว่าสามชั้นถ้ามันยังมีเบอร์มือถือ ของพี่ชายของอียานนะ โทรไปถามเลยมึงจบไหม
เอ๊ะดิฉันจำได้ว่าตอนนี้ขาหมูไปรบกวนครอบครัวดิฉันเนี่ย พี่ชายและผู้ใหญ่บ้านก็พูดกันในคลิปมีบอกว่าน้องปุ้มเป็นคนเก่ง เขาเรียนจบเขาเป็นนักรังสี ก็พูดไปแล้วไม่ใช่เหรอคะ แต่ถ้าคุณไม่เชื่อดิฉันจะบอกว่าพี่ชายดิฉันก็โกหกดิฉันไม่ได้เป็นคนเก่งไม่ได้เรียนจบอะไรโกหกค่ะโกหกกันทั้งหมดเป็นเรื่องโกหกทั้งสิ้นดิฉันไม่ได้จบปริญญาตรีดิฉัน ไม่ได้อะไรเลยและไอ้ที่คนที่ไปยืนยันว่าดิฉันจบสามเสนจริงๆนู่นนั่นนี่ก็ไม่จริงค่ะโกหกโกหกทั้งหมดโกหกค่ะเป็นอะไรที่โอ้ยเป็นลูกกำพร้าเขาเก็บมาจากถังขยะแล้วก็ไปเที่ยวไปโกหกว่าลูกพ่อเป็นอาจารย์อะไรนู่นอะไรนี่โกหกทั้งหมดค่ะ
คุณรู้ไหม ทำไมผมจึงพูดเช่นนี้ ทำไมผมถึงถามเรื่องนี้ มันไปสมัครงานที่ไหนใครก็ไม่รับนี่แหละ คือมึงไม่มีวุฒิการศึกษาหรือยังไง20 ปีที่อยู่ฝรั่งเศส ไม่มีงานทำ20 ปีที่อยู่ฝรั่งเศสไม่มีใครรับมึงทำงานเลย เพราะอะไรรู้ไหม มึงมีวุฒิการศึกษาไหมเนี่ย คนอื่นเข้าไปเพิ่งมีงานทำแต่มึงไม่มีงานทำ อย่างน้อยๆมันต้องมีวุฒิการศึกษาบ้างดิ เอาไปทำงานมันต้องมีวุฒิการศึกษาดิ หรือถ้าไม่มีวุฒิการศึกษามึงก็ไปล้างส้วมขี้ล้างจาน มึงจะยังไงอ่ะ แต่ คุณลองคิดดูนะว่าคนที่เรียนจบสูงขนาดนั้นไม่มีงานทำได้ยังไง20 ปี ไม่มีงานทำเลยไม่มีใครจ้าง
แต่อันนี้จะอธิบายนิดนึงนะคะไหลบอกว่าตัวที่เป็นตัวยืนยันว่าดิฉันเนี่ยไม่ได้จบอะไรยังไงก็คือต้องดูว่ามาอยู่ฝรั่งเศส20 ปีทำไม ไม่ทำงานอะไรเลยถ้าจบสูงขนาดนั้นถ้ามี วุฒิการศึกษาจริงๆมันต้องไปทำงานบ้างสิอะไรอย่างงู้นอย่างนี้นะคะคุณเข้าใจไหมว่าดิโพลมที่เมืองไทยเนี่ยมันไม่ได้รับการรับรอง ในยุโรปนะคะไปอเมริกาก็ไม่เขาไม่รับรองเหมือนกัน มันก็เหมือนกันกับ คนที่มีดิโพลมฝรั่งแล้วจะมาทำงานเมืองไทยมันจะมีเฉพาะบางสาขาอาชีพเท่านั้นที่เขารับรองให้ใช้ คือมาสมัครงานมาหางานได้มันเหมือนกันค่ะประเทศใครประเทศมันไม่ใช่ว่าจบจากทางนี้แล้วถ้ามึงจบสูงเป็นด็อกเตอร์มาเนี่ยมึงไปอยู่ประเทศนู้นมึงต้องมีงานทำสิ มันไม่ใช่ง่ายๆขนาดนั้นนะคะคนอื่นที่ไอ้ไหลรู้จักที่มาเปย์ไอ้ไหลที่มีงานมีการทำส่วนมากจะเป็นงานอะไรคะเปิดร้านนวดเปิดร้านอาหารใครพอมีเงินหน่อยก็เปิดร้านนวดเปิดร้านอาหารเป็นเจ้าของกิจการใครที่มีเงินก็ไปเป็นลูกจ้างเขาไปทำซูชิไปห่อซูชิก็จะมีงานแบบนี้นะคะแต่ไม่มีใครแทบจะไม่มีใครเลย ที่เอา ดิโพลมจากเมืองไทยมาเทียบแล้วก็เข้าทำงานทางนี้ได้ซึ่งดิฉันเองก็เล่าให้ฟังแล้วนะคะขนาดดิฉันมาอยู่ฝรั่งเศส2ปีมีประสบการณ์นี้2ปีพอจะมาทำงานจริงๆเขาก็ต้องการดิโพลมของประเทศเขานะคะ เขาไม่ต้องการ ขนาดคน ยุโรปตะวันออกเนี่ยพอจะมาทำงานที่นี่มีดิโพลมอะไรอย่างนี้มาก็จะถูกลดขั้นลงมาถือว่าเกรด ระบบการศึกษาต่ำกว่าของฝรั่งเศสเพราะฉะนั้นไม่ใช่ง่ายๆจะมาบอกว่า อุ๊ยถ้ามีเรียนสูงมาขนาดนั้นนะคะต้องมีงานทำสิแล้วไหลล่ะ10 กว่าปีมาเนี่ย มีงานมีการทำไหมทำงานอะไร มาทำการเกษตรประสบความสำเร็จอะไรบ้าง มาเกาะพ่อเกาะแม่กินน่ะ จบจริงหรือเปล่านั่นน่ะสิไอ้ที่เอามาอวดให้ดิฉันดูเนี่ยของปลอมหรือเปล่า ถ้าจบจริงทำไมไม่ไปทำงานทำการอย่างน้อยมีเงินเดือนแล้วจะมาทำการเกษตรอะไรด้วยก็สามารถจะทำควบคู่กันไปได้ จบจริงหรือเปล่า จริงๆมาสมัครงานเป็นเจ้าหน้าที่อบต.เป็นอะไรแถวแถวบ้านเป็นข้าราชการเป็นอะไรพวกนี้มันก็น่าจะได้จบจริงหรือเปล่า ดูอย่างน้ำฝนสิจบจริงมีงานมีการทำแต่ไอ้ไหลเนี่ย อวดว่าจบอวดว่าส่งน้องเรียนทำไมตัวเองไม่มีงานมีการทำตอนนี้อยู่ทุกวันนี้ต้องอมเงินวัดไปจ่าย เปิดรับบริจาคเพื่อที่จะไปจ่ายค่างวดรถวันที่10ว่าวันนี้ที่ขับรถไปอะไรเงี้ยไปจ่ายค่างวดรถหรือเปล่า ไปเช็คดูหรือเปล่าว่างวดรถชำระเรียบร้อยแล้วเนาะอย่างนั้นหรือเปล่านะคะ
และที่สำคัญก็คือว่าไม่มีประวัติ อยู่ที่สกลนครว่ามึงทำงานอันนี้เช็คคร่าวๆนะแต่ยังไม่ชัวร์นะถ้ามึงมีมึงเอาเอกสารมา ถ้ามึงมีมึงเอาเอกสารมา อันแหละ พี่เสือมาแล้วไม่เห็นมันก็แปลกนะไอ้โทรศัพท์ผมอ่ะ มันไม่ขึ้นชื่ออะไรเลยวะ เอามันเพิ่งเด้งเหรอ โทรศัพท์ผม เสื้อซ่าขนาดนี้สวัสดีพี่เสือครับผม เอาจริงๆ ต้องไปคืออันนี้ผมพูดคร่าวๆผมยังไม่ชัวร์นะ สรุปแล้วเนี่ยอียานไม่เคยทำงานอยู่ที่สกลนครเลยหรือเปล่า มันก็เป็นคำถามที่อียานจะต้องอย่ามาน้ำลายนะยานต้องเอาหลักฐานมาโชว์ ยานมียูนิฟอร์ม ถ่ายรูปในชุดทำงานไหม เอาแค่ภาพถ่ายร่วมทำงานหรือ ไอ้พวกมึงก็ชอบถ่ายป้ายโรงพยาบาลโรงพยาบาลถ่ายป้ายประมงป่าไม้อยู่นี่ ยานไม่มีภาพพวกนี้ ว่าเคยทำงาน แม้แต่เอกสารก็ยังไม่มีภาพถ่ายก็ยังไม่มี ประวัติการทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลสกลยังไม่มีอ่ะ คุณคิดว่ามันโกหกหรือมันพูดเรื่องจริงเอามีเงินเดือนมากกว่าผอ.อีกมึงเป็นอะไร มึงเป็นพนักงานมึงเป็นเจ้าหน้าที่หรือมึงเป็นกะหรี่ ฮะกูว่าเงินเดือน 5,000 50,000 นี่กูว่าเป็นกะหรี่นะมึง <laughs> เฮ้ย กี่ปี20 ปีที่แล้วมึงมีเงินเดือน50,000
ส่วนอันนี้ดิฉันจะค้านแค่ตรงจุดที่คุณฟังไปก็แล้วกันแล้วดูว่าเป็นคนยังไงนะไปเช็คแล้วไม่มีประวัติ คุณพูดปากเปล่าได้ยังไงที่กับฉันคุณบอกว่าต้องเอาหลักฐานมาให้ดู ฉันไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ว่าฉันจบอะไรมาหรือเปล่าที่ฉันพูดเป็นความจริงคือฉันไม่ต้องไปคุณอยากเชื่อก็เชื่อไม่อยากเชื่อก็ไม่เชื่อนะคะพิสูจน์ยังไงคุณก็ไม่เชื่ออยู่แล้วนะเคยพูดเคยเอาอะไรให้ดูคุณก็ไม่เชื่ออยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะมาบอกว่าต้องเอาหลักฐานมาเอาให้ขาดคุณบอกว่า ตรวจสอบแล้วเช็คแล้วไม่มีประวัติดิฉันเอาหลักฐานมาดูหน่อยค่ะเอาให้ขาดหน่อยอย่าน้ำลายนะคะบ้านคุณอยู่ตรงนั้นอย่าน้ำลาย ไปถามหน่อยเข้าไปหน่อย นะคะแต่ที่ดิฉันจะค้านก็ตรงที่ว่าดิฉันไม่เคยพูดว่าตอนเป็นข้าราชการได้เงินเดือน 50,000 นะคะ เงินเดือนสุดท้ายของข้าราชการอยู่ในช่วง 4,000 กว่า 4,000 กว่า 5,000 อันนี้จะรวม OT ไปด้วยนะคะเวลาขึ้นเวรก็จะได้เงิน เดือน 50,000 คือเงินเดือนที่กลับจากฝรั่งเศสครั้งที่2แล้วไปสมัครงานไปเป็นหัวหน้าแผนกอยู่ในโรงพยาบาลเอกชน ใหญ่ โรงพยาบาลหนึ่งในกรุงเทพนะคะก็ได้เงินเดือน 50,000 อันนี้เป็นเงินเดือนสุดท้ายตอนที่อยู่โรงพยาบาลเอกชนค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่มานั่งพูดมึงไปเป็นกะหรี่หรือมึงไปเป็นอะไร ก็แล้วแต่จะคิดก็แล้วกันนะคะ เพราะว่า บางคนไม่ได้มีเงินเดือน 50,000 ไม่ได้ ทำอะไรยังไงก็ไปเป็นกะหรี่หนีตามผู้ชายก็ไปหนีตามลูกกำพร้าไปเป็น ลูกคนรวยอยู่ดีๆก็ไปเป็นกะหรี่แบฟรีหนีตามเข้าไปมันก็มีอยู่จริงไหมจ๊ะ